สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ อาจารย์นิวจากช่อง Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปรายปี 2564 ของชาวราศีกุมภ์ ซึ่งเราจะว่ากันด้วยเรื่องทั่วไปการเงินการงานประมาณนี้นะคะ ส่วนความรักเราก็จะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะมันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูเช็คในภาพรวมก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูในรายเดือนว่าแต่ละเดือนมีช่วงจังหวะเวลาที่น่าทำอะไรยังไงบ้างเนาะ วันเดือนปีเกิดเช็คได้ที่ใต้คลิปเช่นเคยค่ะ แล้วก็ทุกครั้งก่อนจะดูเราต้องบอกก่อนว่า การดูดวงแบบนี้ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง รายละเอียดปลีกย่อยบางครั้งมันก็จะขึ้นอยู่กับดวงชะตาทำให้คำทำนายมันคลาดเคลื่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาวางไพ่10 ใบก่อนเพื่อดูสถานการณ์โดยทั่วไปค่ะ โอเค ได้ไพ่10 ใบมาแล้วนะคะ มาดูที่ตัวแรกก่อน ได้อะไรกันบ้างในปีนี้นะคะ โอ้ Four of Wands ดังนั้นปีนี้เราว่าเรื่องเด่นๆของชาวราศีกุมเนี่ย โดยเฉพาะการงานน่าจะมีความคืบหน้าได้น่าจะมีข่าวดีนะ เดี๋ยวขอดูเช็คก่อน โอเค Ace of Pentacles Seven of Swords Ace of Cups Five of Swords Emperor Magician Queen of Cups King of Pentacles แล้วก็ Ten of Cups บอกเลยว่าปีนี้น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่มีความสุขนะคะ ชาวราศีกุมภ์ได้ไพ่ที่ดีหลาย ๆ ใบเลยอย่างได้ตั้งแต่ Empress Ten of Cups Four of Wands และ Magician ตัวนี้บอกเลยว่าปีนี้เรื่องงานรุ่งแน่ ๆ แต่มันก็จะมีตะขิดตะขวงกระตุกกระตักกระตุกกระตักตะกุกตะกักประมาณนี้อยู่นิดนึงนะคะ เอาล่ะ มาดูภาพรวมกันก่อน ปีนี้เป็นปีที่ได้ไพ่ Four of Wands นั่นหมายความว่าความมั่นคงนะคะในหน้าที่การงานหรือการได้รับโปรโมตตำแหน่งอะไรบางอย่าง มาพร้อมกับ Ace of Pentacles เงินประจำตำแหน่งที่น่าจะได้ ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเลยจะมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะคะ ปีที่แล้ว Seven of Swords กับ Ace of Cups อาจจะมีความลับบางอย่างที่ มีผลกระทบในชีวิตของเรานิดๆหน่อยๆทำให้มันดู ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะดูไม่ราบรื่นในการทำงานคือมันมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเป็นตัวแทรก แต่ปีนี้นะคะ จะมีโอกาสได้รับปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น หรือใครที่กำลังจะลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่าง อาจจะไม่ใช่ธุรกิจแบบยิ่งใหญ่มากมายนะคะ แต่พูดถึงความมั่นคงเนี่ยก็ไม่เป็นรองใครเลยทีเดียว ตั้งแต่ต้นปีจังหวะดีมาก ทีนี้มาดู Five of Swords กับ The Empress ไพ่บอกว่า ถึงแม้ว่าคุณจะได้ตำแหน่งการงานที่ดีและไพ่เรื่องเงินค่อนข้างดีนะคะ แต่ให้ระมัดระวังการมีปัญหากับคนรอบตัวโดยเฉพาะผู้หญิง อาจจะเป็นคนในบ้านนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนสนิทเราหรือแม้กระทั่งคนรักหรือคุณแม่อะไรเงี้ย คนที่เป็นเพศหญิงในชีวิตของเรา Five of Swords อาจจะใช้คำพูดบางอย่าง หรือความคาดหวังบางอย่าง หรือเข้ามาจัดการในชีวิตของเราทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกในการทำงานนะคะ อาจจะโดนปรับเปลี่ยนมีในเมื่อเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ต้องการให้เราเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ซึ่ง เราน่าจะต้องทำตามนะ Five of Swords จะมีเรื่องที่ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าไม่ได้กระทบกับงาน ไม่ได้กระทบกับงานมากนะคะ ไม่ถูกใจแต่งานยังรุ่งได้ดี ได้รับการสนับสนุนถ้าเราทำตาม อาจจะเขาจะดูแลและสนับสนุนส่งเสริมเรามากขึ้น แต่ถ้าเราไม่ทำตามคุณอาจจะมีปัญหาก็คือ เรียกว่าเงี้ยคุณค่อนข้างแคร์เขานะคะ ดังนั้นก็จะถ้าเกิดว่าขัดแย้งกันอาจจะงานของเรามันก็ยังไปได้ด้วยดี แต่ว่าความรู้สึกมันอาจจะเสียไปบ้างนะ ทีนี้มาดูไพ่ฝั่งนี้กันค่ะ 7 และ 8 Queen of Cups กับ Magician ไพ่บอกว่า บรรยากาศการทำงานในปีนี้ค่อนข้างที่จะถ้าเราเรียกว่าโอนอ่อนผ่อนตามหรือฟังเขาบ้างนะคะ จะปีนี้เป็นการที่ต้องให้ความใส่ใจเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เนื้องานค่อนข้างมาก หรือคนในปกครองของเรา Magician Queen of Cups คุณจะได้เพื่อนร่วมงานบางคนนะที่ทำงานได้อย่างวิเศษเลยทีเดียว เข้ามาช่วยงานหรือหาหนทางในการทำงานหรือแม้กระทั่งว่าคนใกล้ตัวเนี่ยมีแนวทางที่จะทำให้เรา ทำให้ธุรกิจการงานของเรามันเติบโตมากยิ่งขึ้น King of Pentacles ปีนี้เป็นปีหาเงิน ทำเงินทำทองนะคะ ลงทุนทำธุรกิจต่างๆ มุ่งมั่นมากๆเลย เพื่ออะไร Ten of Cups เขาบอกว่าในปีนี้นะ คุณจะสามารถสร้างหลักประกันอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับครอบครัวของตัวเอง รวมถึงความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ เป็นที่ชื่นชมของคนรอบข้าง ปีนี้เรียกว่า ปัญหาก็มีบ้าง คืออาจจะไม่ถูกใจคนรอบข้างบ้างบางอย่าง หรือว่าอาจจะไม่ถูกใจเราเอง แต่ว่าโดยรวมทั่วไปแล้วจังหวะการงานของคุณปีนี้คือปีทองเลยทีเดียว มีเงินเข้ามือโดยเฉพาะปลายปีนะคะ ช่วงปลายปีจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ตกเบิก ส่วนต้นปีก็มีเงินประจำตำแหน่งเข้า เป็นจังหวะที่ดีค่ะ กลางๆปีให้ระวังการขัดแย้งกันบ้างเล็กน้อย เพราะแต่ละคนค่อนข้างจะมีอีโก้ คนรอบข้างคุณค่อนข้างที่จะคาดหวังกับคุณ หรือจู้จี้จุกจิกกับคุณพอสมควร สุขภาพปีนี้เท่าที่ดูนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เป็นห่วงอย่างเดียวคือคุณอาจจะเฉลิมฉลองหรือกินอาหารนะ ค่อนข้างเยอะปีนี้ไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนร่างกายสักเท่าไหร่ มุ่งมั่นนั่งโต๊ะทำงานหรือว่ามัวจมแต่กับตัวเลขอะไรประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะสูญเสียความไม่ใช่สูญเสีย เขาบอกว่า อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรนะมันจะเป็นปีที่อื่นๆมึนๆแล้วก็บางคนเนี่ยน้ำหนักไม่เพิ่มแต่ว่าร่างกายเริ่มย้วยหรือว่าพุงออกอะไรประมาณนี้ในเดือนในปีนี้นะคะแต่ถ้าใครที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวไพ่บอกว่าคุณจะเจอหนทางที่ไม่น่าเชื่อทำให้อาการมันดีขึ้นนะคะ โอเคนี่คือภาพรวมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขอเปิดในส่วนที่เป็นการเงินการงานเมื่อกี้เราดูภาพรวมไปแล้วนะคะขอดูในส่วนการเงินนิดนึงมันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปดูในช่วงที่เป็นรายเดือนกันค่ะ Six of Wands Two of Wands ปีนี้นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลเพียงแต่ว่า Six of Wands Three of Wands การไปของคุณทำให้หลายๆคน upset มีคนไม่พึงพอใจในการเดินทางไกลของคุณปีนี้นะถ้าหมดโควิดจริงๆเนี่ยสามารถไปไกลได้ถึงต่างประเทศถ้าไม่อย่างนั้นก็มีการเดินทางใกล้ๆนะคะ Three of Wands Six of Wands Five of Swords ก็ อันนี้พูดไพ่ที่ออกมาเป็นเรื่องของการทำงานซะมากกว่าแล้วก็เรื่องการเดินทางขอดูซิจะมีไพ่เงินขึ้นไหม ไม่ขึ้นแต่ว่าไพ่บอกว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนในการเดินทางเกี่ยวกับโดยผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ปีนี้ในเมื่องานมันมั่นคงเงินมันก็มาอยู่แล้วแต่ว่าเงินพิเศษต่างๆอื่นๆเนี่ยเราไม่เห็นเราเห็นแต่ว่า connection ในการเราเห็นแต่ลู่ทางการทำเงินเห็นแต่โปรเจกต์ที่จะเข้ามาในมือคุณเต็มไปหมดเลยแล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีกับผู้หญิงที่อยู่ในที่ทำงานนะคะ หรือบางคนถ้าไม่ใช่ผู้หญิงก็จะเจอคนที่ลักษณะ อ่อนโยนหรือว่ามีความคิดความอ่านเหมือนผู้หญิงเขาจะเข้ามามีบทบาทในสำคัญในเรื่องการงานของคุณ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในรายเดือนนะคะว่าแต่ละเดือนเนี่ยมีอะไรที่ต้องระมัดระวังหรือว่าจังหวะ ดีๆบ้าง โอเคนะคะได้ไพ่มาแล้วเรามาดูดีกว่าว่าเดือนแรกมกรานี้มีอะไรน่าสนใจ มกราปีนี้นะคะคุณได้เรื่อง King of Wands นั่นหมายความว่าความมั่นคงแล้วก็การเริ่มต้นกิจการที่ดีเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะถ้าใครจะทำธุรกิจหรือว่าเปิดบริษัทใหม่ก็ได้หรือใครที่รอคอยงานอยู่แล้วปีนี้เป็นจังหวะที่ดีมากมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่บอกนะคะ ไพ่ประกบนะคะได้ไพ่อัศวินและม้าการเคลื่อนไหวโดยเร็วการได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างทีนี้มันจะมีข่าวทั้งเลือกข่าวจริงข่าวลวงข่าวจริงข่าวลวงมาด้วยก็ต้องระมัดระวังในการเลือก ข้อมูลนะคะ โอเคก็เป็นจังหวะที่ดีแต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าคุณจะต้อง เราไม่ชอบอย่างหนึ่งในสำรับนี้คือมันมีงูด้วยงูคือความไม่มั่นใจไม่แน่นอนดังนั้นความมั่นคงมันเกิดขึ้นเพียงแต่ว่า ข่าวบางข่าวเป็นข่าวดีข่าวบางข่าวเป็นข่าวลวงขอให้เลือกข่าวเลือกเฟ้นดีๆว่าจะฟังอะไรยังไงนะคะแต่ยังไงก็ตามใครจะทำอะไรช่วงมกราเป็นจังหวะที่ดีมากในเดือนนี้กุมภาค่ะกุมภามีเรื่องที่อาจจะต้อง save เงินหน่อยเดือนนี้มีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ขอให้ save up มาตั้งแต่ต้นปีเลยเพราะเดือนนี้มีรายจ่ายแล้วก็ไพ่บอกว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นอย่าพยายามให้ข้อมูลไปกับคนอื่นพยายามเก็บข้อมูลไว้กับตัวเองสักหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายใดๆขึ้นทั้งสิ้นทีนี้ไพ่นกนะคะไพ่ประกบเป็นไพ่นกหมายถึงข้อมูลข่าวสารทางด้านจดหมายและเมื่อกี้มันมีไพ่ตามขึ้นมาก็คือไพ่ผู้ชายหมายความว่าเดือนนี้นะคะจะได้รับข้อมูลข่าวสารหรือการติดต่อจากผู้ชายคนหนึ่งก็ลองดูแล้วกัน อย่างที่บอกว่าไพ่ตัวนี้มันขึ้นมาขอให้เก็บข้อมูลดีๆหรือว่าอะไรก็ตามที่ติดต่อสื่อสารกับเขาไปขอให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ปีเดือนนี้มีเกณฑ์ใช้เงินค่อนข้างเยอะมีข้อมูลนะ เดือนถัดมาค่ะโอมีนา Knight of Swords อาจจะมีปัญหาเข้ามาเกี่ยวข้องให้เราต้องตัดสินใจอาจจะมีบางคนนะปีนี้เดือนปีนี้อาจจะต้อง เขาเรียกว่าเดือนเป็นเดือนที่คุณจะต้องตัดสินใจต้องโหดนิดนึงอาจจะไม่ค่อยน่ารักกับเพื่อนร่วมงานหรือบางคนต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายหรือองค์กรราชการที่เหมือนคุณต้องไปตรวจสอบนะคะความไม่โปร่งใส เดือนนี้มีเรื่องของเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องระวังเด็กจะทำให้เกิดปัญหา ใครที่มีลูกบุตรหลานนะคะต้องเช็คข้อมูลกับเขาดีๆเดือนนี้อาจจะมีปัญหาที่ต้องไปแก้ไขหรือว่าต้องอาจจะไม่ค่อยน่ารักอาจจะมีปัญหากับลูกหรือใครที่ เป็นผู้บังคับบัญชาแล้วมีน้องๆที่เข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ให้ตรวจตราความเรียบร้อยในวิธีการทำงานของเขาด้วยอาจจะเกิดปัญหาให้กับเราหรือเราอาจจะต้องไปจัดการอะไรบางอย่าง เดือนถัดมาเดือนเมษาเป็นเรื่อง Nine of Pentacles เดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีของเรื่องการเงินค่ะใครที่กำลังจะเปลี่ยนรถซื้อบ้านจังหวะเดือนนี้ดีมากและมีเงินเข้ามือบางคนอาจจะถูกหวยในที่นี้ก็ได้ในเดือนนี้ก็ได้นะคะ มีการเคลื่อนย้ายเนี่ยเราว่านะมีเกณฑ์ที่เมษานะคะมีเกณฑ์ซื้อรถใหม่หรือย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่าเห็นตรงนี้ใครที่กำลังจะ plan เอาไว้ว่าจะมีการโยกย้ายที่ไปในทางที่ก้าวหน้า เดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีแล้วคุณจะมีเงินมีกำลังที่จะมาสนับสนุนในตรงนี้นะคะ พฤษภาค่ะ พฤษภามีเกณฑ์การเดินทางแล้วก็การ เนี่ย Six of Wands มีเกณฑ์การเดินทาง จริงๆไพ่เดือนนี้ไพ่นี้เหมาะกับการเดินทางไปต่างประเทศมาก แต่ถ้ายังไม่สามารถไปได้ยังไงคุณก็ต้องเดินทางอะค่ะ อาจจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าอาจจะไปเยี่ยมใคร ถ้ามันใกล้ระยะทางใกล้คุณอาจจะต้องไปบ่อยนะ แล้วก็ไพ่บอกว่าเรื่องที่มันค้างคามานานเดือนนี้จะสามารถคลี่คลายได้เป็นอย่างดี Six of Wands ประกบไปด้วยไพ่ปลานะคะ หมายถึง business หมายถึงเงิน เดือนนี้อาจจะต้องเดินทางไปติดต่อธุรกิจ หรือว่าไปเจอกับคนที่ สามารถให้ความช่วยเหลือการเงินกับเราได้ หรือว่าเป็น partner หุ้นส่วนที่จะมีบทบาทสำคัญในอนาคต เดือนนี้มีเกณฑ์การเดินทางเพื่อการงานค่ะ มิถุนา Seven of Wands เดือนนี้มีการแข่งขันค่อนข้างเยอะ จะให้โชคดีในเรื่องของคนที่กำลังจะไปสอบ หรือว่าจะ เอางานไปเขาเรียกว่ามีการเข้ากับมีการแข่งขัน เอางานไปสอบ หรือว่าจะตีพิมพ์หนังสือ หรือว่าจะไปลงประกวดอะไรบางอย่าง หรือใครที่จะสอบปากเปล่าทำวิทยานิพนธ์ช่วงนี้ Seven of Wands จังหวะดีมากนะคะ หมายถึงว่าการแข่งขันแล้วคุณมีการแข่งขันที่เกิดขึ้นแล้วคุณมีภาษีมีความรู้มีอุปกรณ์ในมือมากกว่าคนอื่นแต่ถ้าเกิดคุณแต่ยังไงก็ตามคุณก็ต้องขยันขันแข็งนะ เพราะว่าเขาให้เครื่องมือคุณมาแล้วคุณจะต้องจัดการให้ได้ ไพ่ดวงดาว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 นะคะ หมายถึงว่าในเดือนนี้ ขอให้คำแนะนำว่าคุณจะต้องมองการไกล แล้วก็ เขาบอกคุณต้องใช้สัญชาตญาณอะไรบางอย่างของคุณในการที่จะเข้าถึงข้อมูลเพื่อที่จะลงประกวดแข่งขันพวกนี้ อาจจะต้อง คุยกับตัวเองเชื่อตัวเองประมาณนึงนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมอง step วางแผนดีๆเพราะว่าความสำเร็จมันกำลังจะเข้ามาแล้วแต่คุณจะต้องวางแผนแล้วก็เตรียมตัว ถัดมาค่ะกรกฎาจะบอกว่าชาวราศีกุมนะปีนี้เป็นปีทองของคุณเลยทีเดียวจากที่ดูมาครึ่งปีเนี่ยกรกฎา Nine of Cups เดือนนี้ค่อนข้างสบายอกสบายใจมีสิ่งที่ตัวเองอยากทำและได้ทำและมีโชคดีรู้สึกมีความสุขเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะสบายๆไม่ค่อยมีใครมาวุ่นวายกับคุณอยู่ในสถานภาพที่เลือกได้ว่าจะทำอะไรแบบไหนยังไงเดือนนี้ และจะมีโชคดีอะไรที่คุณรอคอยอยู่น่าจะสมหวังในเดือนนี้นะคะ กรกฎาสิงหา อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น Chariot ให้ระวังการมีปากเสียงกับคนในที่ทำงาน หรือมีปัญหาในการเดินทางยวดยานพาหนะพวกนี้ เราไม่มั่นใจเลย ให้ระวังคนที่จะเข้ามาในเดือนนี้นะ ได้ไพ่จิ้งจอก ไพ่ค่อนข้างเจ้าเล่ห์ หมายถึงคนที่มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม และเขาไม่ยอมเสียเปรียบใครแน่ๆ การที่เขาเข้ามาหาเราแน่นอนว่าเขาต้องการผลประโยชน์ค่ะ เดือนนี้ขอให้ระมัดระวังคนรอบข้างและจะพูดอะไรก็ตาม ขอให้เรียกว่าคิดดีๆก่อน เพราะบางครั้งพูดไปก็มีคนเอาไปแปลงสารทำให้เกิดความเสียหายกับเราได้ แล้วก็ให้ระมัดระวังกับการโดนเอารัดเอาเปรียบในเดือนนี้นะ โดยเฉพาะใครที่เป็นคนตรงๆอยู่แล้วเนี่ย มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสมมติอันนี้นะ เรายังเห็นว่าคนที่สมมติทำงานในระบบที่มันต้องตรงอะแต่ว่า คุณตรงอยู่คนเดียวในขณะที่คนอื่นเขามีนอกมีในอะทำให้เราอยู่ลำบากนะ ก็ลองดูแล้วกัน เพราะว่าไพ่ Chariot หมายถึงความถูกต้อง เราเชื่อในความถูกต้องนะคะ แต่จะทำยังไงให้รอด King of Cups ถัดมาเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะ สบายใจอ่อนไหว แต่ว่าค่อนข้าง sensitive อยากจะดูแลอยากช่วยเหลือทุกคนเลย แต่ไม่รู้จะตัดสินใจและทำอะไรยังไงได้ กันยา เดือนนี้มีโอกาสได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตาออกงานสังคมอีเวนต์ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็การที่ไปเจอคนหลายๆคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวไปเจอคนนั้นคนนี้อาจจะแบบ โดยเฉพาะเรื่องงานอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ หรือว่าเขาเรียกว่า มีมุมมองต้องลบล้างมุมมองเก่าๆของตัวเองในบางครั้งนะคะ แต่ว่าจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนมากมายเดือนนี้ออกอีเวนต์ค่อนข้างเยอะ ตุลา Ace of Cups เป็นเรื่องของครอบครัวและลูกหลานบุตรหลานและคนในปกครองโดยเฉพาะคนที่เป็นเด็กๆ ต้องบอกว่า ไพ่ครอสเกิดขึ้นขอดูแป๊บหนึ่ง มันเป็นเรื่องของเด็กๆ คนในปกครองคนที่อายุน้อยกว่า แล้วก็คนที่ไม่ค่อยเขาเรียกว่ามีความคิด มองโลกในแง่ดีมากๆอะค่ะ เดือนนี้คุณอาจจะต้อง บางครั้งเราอาจจะต้องลงไปช่วยเหลือคนบางคนที่เขามองโลกในแง่ดีแล้วทำอะไรผิดพลาดขึ้นมา หรือว่าเขาเล่ห์เหลี่ยมไม่ทันใครคุณ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมองโลกในแง่ดีจนเกินไป ปรากฏว่าคุณอาจจะต้อง ได้ เขาเรียกว่า ต้องชดเชยชดใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในส่วนนี้แต่ว่าเราเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ การที่มองโลกในแง่ดีอาจจะถูกคนเอาเปรียบ หรืออาจจะมีใครบางคนนะคะ บุตรหลานของคุณอาจจะมีปัญหาจากความอ่อนต่อโลกของเขา คุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขหรือ สิ่งที่แก้ไขได้คือการให้กำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะ เดือนนี้ค่อนข้างเซนซิทีฟอ่อนไหว แล้วก็อาจจะมีปัญหากับคนในปกครอง ถัดมาพฤศจิกาเป็นเดือนที่ดีอีกแล้ว Queen of Wands นะคะ หมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่า เนี่ยคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าตรงนี้ Queen of Wands คุณจะมีไอเดียแตกแขนงออกไป อาจจะไม่ใช่ธุรกิจใหม่ แต่เป็นไอเดียหรือโปรเจกต์บางอย่างที่มาเสริมสิ่งที่มีอยู่แล้ว และได้เจอกับคนที่มีไอเดียเจ๋งๆนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางอีกแล้วอ่ะคุณมีโอกาสได้ติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือไม่ก็จะเป็นบริษัทหุ้นส่วนหรือว่าองค์กรอื่นที่ไม่ใช่ของคุณน่ะได้มีการโยกย้ายมีไปติดต่อไปมาหาสู่ มีการได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนสิ่งที่ดีๆ ที่จะเอามาต่อยอดในธุรกิจของเราได้ การงานถือว่าลงทุนลงแรงไปได้ด้วยดี Page of Cups เดือนนี้เป็นเดือนที่สบายๆ ปลายปีแล้ว อาจจะเจอข่าวดีนะคะในที่ทำงานเดือนนี้อาจจะมีคนในน้องในที่ทำงานหรือใครบางคนแต่งงานก็จะได้ไปงานแต่งงานหรือว่ามีการ เขาเรียกว่าอาจจะมีการลงหุ้นทำจดทะเบียนใหม่ๆ หรือสัญญาใหม่ๆที่ ดีต่อเรานะคะ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างรื่นรม ได้รับความชื่นชม มีการพูดพบปะพูดคุยเรื่องงานก็ ไม่ได้100%แต่ว่ามันมีความผ่อนคลายเกิดขึ้นเรียกว่าเดือนนี้ของชาวราศีกุมเนี่ยดีมากๆเลย เราเห็นถึงความมันค่อนข้างสดใสและความสบายอกสบายใจนะคะ โอเค ทีนี้เรามาลองดูว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร คำแนะนำของไพ่นะคะ ซึ่งณตอนนี้เราบอกเลยว่าคุณฟังไปแล้วคุณอาจจะยังไม่ค่อยเก็ตไม่ค่อยมีไอเดียกับมันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่มีปัญหาลองกลับมาฟังคุณจะได้คำตอบคำตอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะว่าไพ่ตัวนี้ถูกดีไซน์มาเพื่อตอบ คุณต้องตอบตัวเองเราไม่สามารถจะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคุณควรจะทำยังไง แต่ว่าพอคุณฟังแล้วคุณจะรู้ว่าอ้อมันควรจะเป็นแบบนี้สำหรับปีนี้นะคะ ถ้าจะเกิดคำแนะนำของไพ่สำหรับปีนี้ ใบแรกคือ start anew เริ่มต้นใหม่ค่ะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ หรือบางครั้งโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็อาจจะดีกับชีวิตก็ได้ หรือบางครั้งถ้าคุณผิดหวังหรือว่าทำไปแล้วรู้สึกว่ามันตัน ลองดูใหม่ก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาคุณ safe เสมอ จะเริ่มเรื่องจะเริ่มอันเดิมหรือว่าอันใหม่ก็แล้วแต่อีกคำอีกอันนึง Rise and Shine ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆนะคะ ที่โลกใบนี้จะได้รู้จักคุณ คุณควรจะ Rise and Shine เปิดม่านแล้วให้ผู้คนได้ชื่นชมยินดีว่าคุณมีตัวตนในโลกใบนี้ เป็นปีที่เหมาะสมแก่การลงทุนหรือจะทำอะไรก็ตามเพื่อสร้างความมั่นคงและสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองค่ะ มาเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ และใบสุดท้าย just love เป็นถ้าเกิดมีปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยปัญหามันไม่ได้จริงจัง หรือเรื่องบางเรื่องที่มันดูซีเรียสพอมันผ่านไปคุณก็แค่หัวเราะกับมัน เท่าที่ดูนะ อย่างที่บอกปีนี้เป็นปีทองมากๆ 3 ใบนี้ถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่หรือมีความกังวลสงสัยกลับมาฟังแล้วตอบตัวเองนะคะว่าเป็นแบบไหนยังไงว่าคุณจะเลือกทำอะไร โอเค ปีนี้เราค่อนข้าง happy กับชาวราศีกุมภ์นะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปความรักนะคะ สวัสดีค่ะ